ส่องด่วนด่วนณิชาเคลื่อนไหวแล้วโพสต์ภาพนี้ FC ถึงกับแห่เม้น นางเอกสาวณิชาณัฏฐณิชาเคลื่อนไหวผ่านโพสต์อินสตาแกรมล่าสุด ท่ามกลางกระแสข่าวดราม่าความรักโดนแฟนหนุ่มโตโน่ภาคินหักหลังและนอกใจ โดยณิชาโพสต์ภาพบรรยากาศเงียบสงบของต่างจังหวัด โดยภาพแรกนั้นเป็นภาพซากปรักหักพังของสิ่งก่อสร้างที่มีฉากหลังเป็นพระอาทิตย์ที่กำลังขึ้น ก็ไม่รู้ว่าจงใจสื่อความในเกี่ยวโยงกับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคอมเมนต์กำลังใจมาเต็มๆทั้งจากเพื่อนๆในวงการและแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์เพียบ เช่น ผมทวงคืนณิชาของผมได้แล้วนะ รักตัวเองมากๆนะครับพี่ณิชาเก่งที่สุดเลย ซากปรักหักพังกับพระอาทิตย์กำลังตก พังไปซ่อมได้นะลูกเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วนะเป็นกำลังใจให้มาเสมอและตลอดไป ชอบนี่คือความเงียบที่ปิดจบที่ดีที่สุดสุดยอดค่ะเก่งมาก เงียบสงบ สยบทุกความเคลื่อนไหว ไม่ต่างอะไรกับตึกสตงถล่มแต่ในความโชคร้ายยังมีความโชคดี โชคดีที่ถล่มในวันนี้ดีกว่าถล่มในวันหน้า อย่าให้ใครมาพรากความสดใสของเธอไปนะ ชีวิตที่สดใสรออยู่นะน้องณิชาขอทวงคืนสาวน้อยสดใส บริสุทธิ์ของพวกเราคืนต่อไปขอให้น้องพบเจอแต่สิ่งดีๆคนดีๆชีวิต รุ่งพุ่งขึ้นไปงานรุ่งตลอดทั้งปี ลืมเรื่องเลวร้ายความทรยศนี้ได้ไวๆนะคะ และอื่นๆ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ ด้วยนะครับขอบคุณครับ